ในเรื่องนี้มีปรากฏอยู่ในขุททกนิกายอปทานภาคหนึ่ง ปัญจทีปกะเถราประธานที่เจ็ดว่าได้ผลแห่งการถวายประทีป ถวายประทีปเพราะว่าเราถวายผ้าอาบน้ำฝนและประทีปโคมไฟหรือบางทีเขาเรียกว่าเป็น เทียนจำเทียนจำนำพรรษาก็มีหรือเทียนถวายเทียนพรรษาก็มี ก็แล้วแต่ จะเรียกแต่ของเราก็จะเรียกว่าประทีปโคมไฟ พระเถระแม้นี้ได้บำเพ็ญบุญสมภารไว้ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆสั่งสมบุญทั้งหลายอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานในการแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระบังเกิดในเรือนตระกูลอยู่ครองเรือนฟังธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิมีศรัทธาเลื่อมใส เห็นมหาชนทำการบูชาอยู่แม้ตนเองก็แวดล้อมต้นโพตามประทีปบูชาด้วยบุญญกรรมนั้นท่านท่องเที่ยวไปในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเสวยสมบัติมีจักรพรรดิสมบัติเป็นต้น รุ่งเรืองในภพที่ตนเกิดในที่ทุกสถานนั้นแลอยู่ในวิมานที่เพียบพร้อมด้วยความรุ่งเรืองเป็นต้น ในพุทธุบาตการนี้ก็คือในยุคของพระพุทธเจ้าของเรานี้นะ บังเกิดในเรือนมีตระกูลอันสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติแห่งหนึ่ง เจริญวัยแล้วเกิดศรัทธาบรรพชาไม่นานนักก็ได้เป็นพระอรหันต์ด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออกแห่งการบูชาด้วยประทีป ท่านจึงปรากฏนามว่าทีปกะเถระดังนี้ วันหนึ่งท่านระลึกถึงปุพพกรรมของตนเกิดโสมนัสเมื่อจะประกาศปุพพจริตาประทานจึงกล่าวคำว่า เราเชื่อสนิทในพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระผู้ทรงอนุเคราะห์สัตว์ทั้งปวง เป็นผู้มีความเห็นตรง เราได้ถวายประทีปก็คือทำการบูชาด้วยประทีปเนี่ยนะ แวดล้อมไว้ที่ต้นโพ ในครั้งนั้นเราเชื่อจึงได้ทำการบูชาด้วยประทีปที่ ไม้โพ ตอนนั้นเอ่อเขา เอาต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเขาเรียกว่าต้นโพ นะเป็นสัญลักษณ์ เป็นเครื่องระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือในแต่ละยุค ก็ไม่ได้ว่าจะสร้างพระพุทธรูปหมดนะ เนี่ยในยุคก่อนๆแรกๆแรกเริ่มเดิมทีในพระพุทธศาสนาเราก็ยังไม่ได้มีการสร้างพระพุทธรูปแบบแพร่หลาย ก็จะมี การเอาต้นโพ หรือจะเอาที่ประทับของพระพุทธเจ้าบ้างเป็นสัญลักษณ์เป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างตอนนี้เขาเอาต้นโพ คำว่าต้นโพก็คือไม้แห่งการตรัสรู้ธรรม อาจจะเป็นต้นใดต้นหนึ่งในแต่ละยุคไม่เหมือนกัน อย่างของเราเนี่ยเขาเรียกว่าอสัตถพฤกษ์โพใบ ต้นอสัตถพฤกษ์ แต่บางบางองค์บางท่านก็ตรัสรู้ใต้ ใต้ต้นไผ่นะ ต้นไผ่นั้นกอไผ่นั้นในยุคนั้นก็เรียกว่าต้นโพนะถ้าบางองค์บางท่านไปตรัสรู้ใต้ต้นขานางต้นขานางนั้นเขาก็จะเรียกว่าต้นโพ ในยุคนั้นนะพระพุทธเจ้าองค์นั้นๆอย่างนี้เป็นต้นนะ ดังนั้นเนี่ย ท่านก็ไปเห็น ต้นไม้แห่งการตรัสรู้เนี่ย น้อมคือไม่ได้ว่าสักการะบูชา ต้นไม้แต่เป็นการ เอาต้นไม้นั้นน่ะเป็นสัญลักษณ์นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเห็นต้นไม้นี้แล้วก็นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไมมันท่านั้นบางคนก็บอกเอ้าดังนั้นบางพวกที่เอาพวงมาลัยพากันไปไหว้ ต้นไม้ไปสักการะภูตผีปีศาจอะไรต่างๆมันก็จะเหมือนกันดิมันคนละอย่างนะเจตนามันคนละอย่าง ถ้าเจตนาในการนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้ก็เป็นบุญแต่ถ้าเจตนาไป บวงสรวงบูชาเทพพระดาอารักษ์ต่างๆนั้นก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลนั้นๆนะมันไม่ได้เกิดบุญกุศลตามแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนที่เคยยกตัวอย่างเสมอๆนั่นแหละเหมือนปากเราเนี่ยเราพูดออกไปถ้าเราพูดดีพูดธรรมะพูดเป็นคำที่ยกใจทำให้คนหมดอาสวะกิเลสอย่างเนี้ย ปากเราก็เป็นมงคลเป็นบุญกุศลกับตัวผู้พูดแต่ถ้าเราเอาไปด่าคนเอาไป สาบทสาบานเอาไปอะไรต่างๆที่ มันผิดศีล นะเอาไปพูดโกหกพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อพูดเท็จอะไรพวกนี้นะก็จะกลายเป็นอัปมงคลหรือไปเป็นบาปขึ้นมาทันทีเห็นไหมปากเหมือนกันคำพูดที่ออกจากปากเหมือนกันแต่ สิ่งที่ออกนั้นแตกต่างกัน นะเจตนาที่ออกแตกต่างกันก็มีผลแตกต่างกันเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันท่านบูชา ต้นโพเนี่ย แม้เป็นต้นไม้เหมือนเหมือนกัน แต่ว่าต้นไม้นี้เป็นสัญลักษณ์ของ การตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เขาน้อมสักการะ เป็นเหมือน องค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นะบุญมันถึงเกิดขึ้นอันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงนี้